ว่าผมจะจำแววตากับเสียงของเฮียได้ ไปโรงพักกับผมอย่าขัดขืน
อย่าลืมสิ จะจับกุมใครต้องแจ้งข้อหา พยานหลักฐานก็ต้องมี ไม่อย่างนั้นฉันฟ้องกลับ
โอ้ย นี่มันอะไรกันนี่หมวดนาที ทำไมคือจะต้องชักปืนด้วย ผมเนี่ยเพิ่งกลับจากกรุงเทพเดียวนี่ ไปให้หมอเขาตรวจร่างกายมา ก็ให้เจ้ากอเคียได้ขับรถไปให้ มันผิดกฎหมายข้อไหนล่ะนี่
ฉันขอติดรถไปเอาชุดแต่งงานมาด้วย ผิดด้วยเหรอ
ชุดเจ้าสาวกับเพื่อนเจ้าสาวลายลูกไม้ สวยสวยผู้หมวดอยากดูไหม
อย่าลืมเตรียมชุดล่อซุ้มกระบี่ไปด้วยนะหมวด โทษที พอดีงานมันฉุกละหุกก็เลยลืมเชิญ เอางี้ เข้าไปดื่มกาแฟในบ้านก่อนไหม นายก็รู้นี่กาแฟบ้านนี้รสชาติดีแค่ไหน
ขอโทษด้วยนะครับ ที่เข้าใจผิด เมื่อคมสัน
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ